สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา เฉลย แบบฝึกหัด ท้ายบทของบทที่หนึ่งนะครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับซึ่ง จากที่ได้มอบหมายให้ นักศึกษาไป ลอง ทดสอบทำดูแล้วนะครับ ก็ให้นักศึกษา ท้ายบทของบทที่หนึ่งนะครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับซึ่ง จากที่ได้มอบหมายให้ นักศึกษาไป ลอง ทดสอบทำดูแล้วนะครับ ก็ให้นักศึกษา มาตรวจสอบว่าตัวเอง ได้ทำถูกไหม จากการที่ ลอง ใช้ความรู้ของตัวเองแล้วก็ มาตรวจสอบจากที่ครูเฉลยให้นะครับอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง โจทย์เขากำหนดให้ หลอดไฟฟ้าขนาดห้าสิบวัตต์ นะครับใช้กับแรงดันไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ จงคำนวณหาความต้านทานของหลอดไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน หลอดขณะเปิดใช้งาน อ่าทีนี้เรามาดูนะครับโจทย์เนี่ยเขากำหนดอะไรมาให้เราบ้าง หลอดไฟฟ้าขนาดห้าสิบวัตต์ กำลังไฟฟ้านะครับ กำลังไฟฟ้า P เท่ากับ ห้าสิบ ใช้กับแรงดันไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้าก็คือ V นะครับ V เท่ากับสองร้อยยี่สิบจงคำนวณหาความต้านทานความต้านทานก็คือ R ของหลอดไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่ไหล ผ่านหลอด ขณะเปิดใช้งานนะ อันดับแรกนะครับเราก็ต้อง ยกสูตรเขียนสูตรไว้ก่อนนะครับว่า สิ่งที่โจทย์ให้เราต้องการหานะ จะใช้ สูตรไหนนะครับ ความต้านทานนะ R R เท่ากับ V ส่วน I R V R เท่ากับ V ส่วน I นะครับ แต่ตอนนี้ โจทย์ให้ P มานะครับ P โจทย์ให้แรงดันไฟฟ้ามาให้ V มา V รู้แล้วว่า V เท่ากับเท่าไหร่นะ โจทย์ให้ V เท่ากับสองร้อยยี่สิบ นะครับ R ยังไม่รู้ I ก็ยังไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่สามารถหา ค่าความต้านทานได้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ากระแสมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับอ่ะแล้วกระแสเนี่ย I เนี่ยเราสามารถหาได้สูตรไหนบ้าง ถ้าเกิดเป็นกฎของโอห์ม I เท่ากับ V ส่วน R เราไม่ทราบค่า R ก็ไม่ทราบค่า I นะครับแต่ว่า จากสูตร P เท่ากับ V คูณ I เอาเราสามารถใช้สูตรนี้หา I ได้นะครับเพราะว่า I มีค่าเท่ากับ อะไรครับ ย้ายข้าง V ไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะ P ส่วน V เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวที่เราสามารถหา ได้ก็คือสูตรนี้ I เท่ากับ P ส่วน V นะครับ แล้วก็ R นะครับ R เท่ากับ V ส่วน I ดังนั้นสิ่งที่เราจะหา ก่อนที่เราจะหา R นะครับเราต้องหา I ก่อนหากระแสก่อน จากสูตร I เท่ากับ P ส่วน V นะครับเรามาดูกัน วิธี ทำนะครับ วิธีทำ จากสมการนะครับ จากสมการ P เท่ากับ V คูณ I นะครับดังนั้นแล้ว I ก็จึงมีค่า นะครับ ดังนั้น I จึงมีค่าเท่ากับ P ส่วน V นะครับเราก็แทนค่าลงไป I เท่ากับ P ส่วน V เท่ากับ P โจทย์กำหนดมาให้เท่ากับห้าสิบนะครับหารด้วย V ก็คือสองร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้น I จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสอง เจ็ด แอมแปร์อ่านี่คือ ค่าของกระแสที่เราหาได้นะครับ ทีนี้พอเราได้ค่าของกระแสเสร็จปุ๊บเราก็สามารถ หาอะไรครับหา ค่าความต้านทานได้ ดังนั้นนะครับจากกฎของโอห์ม จากกฎของโอห์ม R เท่ากับ V ส่วน I นะครับแล้วก็แทนค่า V ก็ ก็คือสองร้อยยี่สิบนะครับหารด้วย I I เราเพิ่งหาได้เมื่อกี้นะครับก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด สองสองเจ็ด กดเครื่องคำนวณนะครับเราก็จะได้ ค่าความต้านทานเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ เก้า โอห์มนะครับก็เป็นคำตอบ สังเกตว่าข้อหนึ่งเนี่ย ง่ายนะครับเพราะว่าเราใช้กฎพื้นฐานกฎของโอห์มกับ สูตรการหากำลังมาแก้ปัญหา ในโจทย์ข้อที่หนึ่ง นะครับอ่ะเรามาดูข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สอง เตารีดนะครับเตารีด ไฟฟ้าขนาด พัน วัตต์นะนี่คือ P นะครับใช้กับแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ แรงดันไฟฟ้าก็คือ V จงคำนวณหากระแสนะครับกระแสก็คือ I ที่ใช้ในอุปกรณ์นี้ข้อนี้ยิ่งง่ายเลยนะครับ วิธีการทำ วิธีทำนะครับ จากสมการ จะสังเกตว่าอันดับแรกครูจะยกสมการมาก่อน นะครับยกสมการมา จากสมการ P เท่ากับ V คูณ I นะครับ I เรายังไม่รู้นะครับตอนนี้เราต้องการหา ค่า I V เรารู้ละเท่ากับสองร้อยยี่สิบส่วน P ก็เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับตอนนี้ต้องการหา I แล้วก็ย้ายข้าง V ไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับมันก็จะได้ว่า I เท่ากับ P ส่วน V อ่า P ส่วน V ในครู วงกลม I ทำกรอบสำหรับสูตรไว้ก่อนนะครับ แทนค่านะครับ P เท่ากับ หนึ่งพัน หารด้วย V เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ ดังนั้นกระแส ที่ ใช้ในอุปกรณ์นี้จึงมีค่าเท่ากับ สี่จุด ห้าสี่ห้า แอมแปร์ ง่ายมากเลยนะครับข้อที่สองก็ง่าย ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ อ่ะเรามาดูข้อที่สามกัน ข้อที่สามเนี่ย จากวงจร อนุกรมนะครับ มีตัวต้านทานอยู่สี่ตัวเนี่ยต่อต่ออนุกรมกันนะครับ จงหาค่าความต้านทานรวม อาร์ ที นะ ค่าความต้านทานรวมก็คือ อาร์ ที กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในวงจรกระแสตรงไหนกระแสที่ไหลตรงนี้นะครับ ให้เป็น ไอ ที แล้วกันนะครับ ซึ่งกระแส ไอ ที เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง คงให้เป็น ไอ อาร์ หนึ่ง นะครับกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง เป็น ไอ อาร์ สอง กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สาม เป็น ไอ อาร์ สาม ตัวนี้ก็เป็น ไอ อาร์ สี่ ซึ่งกระแส ไอ ที เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ไอ อาร์ สอง เท่ากับ ไอ อาร์ สาม แล้วก็เท่ากับ ไอ อาร์ สี่ ด้วยนะครับ แล้วก็โจทย์ก็ให้หา กระแสกระแสตรงนี้สังเกตว่าเป็นกระแส ไอ ที นะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวแรงดันไฟฟ้าก็ วี อาร์ ของแต่ละตัวนะครับ วี อาร์ ข้อที่สี่ก็เป็นกำลังไฟฟ้าที่ ตัวต้านทานแต่ละตัว ก็จะเป็น P นี่ให้เป็น พี อาร์ แล้วกันนะครับ โอเคอ่ะเรามาดูวิธีการทำ จาก วิธีทำนะครับจากสมการยกสมการมาก่อน สมการ สมการในที่นี้ นะครับ สมการในที่นี้ อาร์ ที ในวงจรอนุกรมก็มีค่าเท่ากับเอาค่าความต้านทานของตัวต้านทาน ทุกตัวมารวมกันนะครับสังเกตว่าในวงจรเนี่ย มันจะมีค่าความต้านทานมีตัวต้านทานต่ออนุกรมกันอยู่สี่ตัวแสดงว่าต้องเอา ค่าความต้านทานของ อาร์ หนึ่ง มาบวก อาร์ สอง นะครับบวก อาร์ สาม แล้วก็บวก อาร์ สี่ แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไป อาร์ หนึ่ง ก็เท่ากับ เก้า บวก สิบ บวก สิบสอง แล้วก็บวก สิบห้า ดังนั้น อาร์ ที นะครับค่าความต้านทานรวมจึงมีค่าเท่ากับ กดเครื่องคำนวณ แล้วก็จะได้เท่ากับ สี่สิบแปด โอห์ม นะ สี่สิบแปด โอห์มนะครับ สำหรับ ข้อที่หนึ่ง อาร์ ที เท่ากับ สี่สิบแปด โอห์ม ต่อมานะครับโจทย์เขาก็ให้หากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในวงจรนะครับ ก็คือหากระแสนั่นเอง ข้อสอง หา กระแสไฟฟ้า นะครับก็คือ I ทีนี้ก็เป็น ไอ ที จากวงจรให้เป็น ไอ ที แล้วกัน กระแสที่ไหลในวงจรนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ สูตรจากกฎของโอห์มได้นะครับยกยกสูตรมาก่อน ไอ ที มีค่าเท่ากับ วี ที นะครับส่วน อาร์ ที แหล่งจ่ายตรงนี้ แหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยก็คือ วี ที นะครับ วี ที เท่ากับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดังนั้นเราก็ แทนค่า ในสมการ นะครับ ไอ ที จึงมีค่าเท่ากับ วี ที เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับหารด้วย อาร์ ที เท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้นกระแสที่ไหลในวงจร จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ห้า แอมแปร์นะครับกระแส ศูนย์จุดห้า แอมแปร์เนี่ยก็คือ ตรงนี้เลยนะครับไหลผ่านทั้ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ ซึ่งมีค่าเท่ากัน นะครับไม่ว่าจะผ่าน ต้นทาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อ่ะพอเราได้กระแสเสร็จ ต่อมานะครับ เราก็จะมาหาค่า แรงดันของ แรงดันตกค่อม ของตัวต้านทานแต่ละตัว นะครับ แรงดันตกค่อมนะครับ จากกฎของโอห์มนะครับเรายกกฎของโอห์มมา จากกฎของโอห์ม V นะครับ V เท่ากับ I คูณ R แต่ในข้อนี้เขาให้หาแรงดันตกคร่อม ของ R แต่ละตัวนะครับ ก็คือหา วี อาร์ วี อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ วี อาร์ สอง วี อาร์ สาม แล้วก็ วี อาร์ สี่ ซึ่ง แรงดันตกคร่อมของตัวต้านทานแต่ละตัวก็เกิดจาก นำกระแส ที่ไหลผ่านต้านทานของตัวนั้นมาคูณกับค่าความต้านทาน นะครับ แสดงว่ากระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็คือ ไอ อาร์ หนึ่ง กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง เป็น ไอ อาร์ สอง กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สาม เป็น ไอ อาร์ สาม นะครับ กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สี่ เป็น ไอ อาร์ สี่ ซึ่งมันมีค่า เท่ากับกระแส ไอ ที ก็คือ ศูนย์จุดห้า แอมแปร์นะครับ ดังนั้น เราก็ แทนค่าเลยนะครับ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ไอ ที คูณ อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กลับไปดูวงจรนะครับ เก้า โอห์ม นะครับ คูณ เก้า เพราะฉะนั้น วี อาร์ หนึ่ง จึงมีค่าเท่ากับ สี่จุดห้า โวลต์ วี อาร์ สอง เท่ากับ ไอ ที ไอ ที หรือ ไอ อาร์ สอง ก็ได้นะครับ ไอ ที คูณ อาร์ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ โอห์ม มีค่าเท่ากับ ห้า โวลต์ วี อาร์ สาม เท่ากับ ไอ ที คูณ อาร์ สาม ศูนย์จุดห้า คูณกับ สิบสอง จึงมีค่าเท่ากับ หก โวลต์นะครับ ครับแรงดันตัวสุดท้ายนะครับ วี อาร์ สี่ เท่ากับ ไอ ที คูณ อาร์ สี่ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สิบห้า จึงมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุด ห้า โวลต์อ่ะโอเค เราได้แรงดันตกคร่อมตัวต้านทานทุกตัวแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะหา กำลังไฟฟ้า ของตัวต้านทาน แต่ละตัวนะครับ โอเค กำลังไฟฟ้าก็คือ P นะครับ power อ่ะ P จากสูตรนะครับ P ก็มีค่าเท่ากับ V คูณ I นะครับ V ในที่นี้ก็คือแรงดันตกคร่อมของตัวต้านทานแต่ละตัวแล้วก็กระแสที่ไหลผ่าน ตัวต้านทาน แต่ละตัวนะซึ่งมันมีค่าเท่ากับเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับเท่ากับ ไอ ที เพราะฉะนั้นแล้ว พี อาร์ หนึ่ง นะครับ พี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ V ตัวที่หนึ่งก็เท่ากับ สี่จุดห้า ใช่ไหมครับ สี่จุดห้า คูณกับ I ก็คือ ศูนย์จุดห้า ดังนั้น จึงมีค่าเท่ากับ สองจุดสองห้า วัตต์ พี อาร์ สอง เท่ากับ ห้า คูณ ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า วัตต์ พี อาร์ สาม เท่ากับ หก คูณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ สาม วัตต์ และตัวสุดท้ายนะครับ พี อาร์ สี่ เท่ากับ เจ็ดจุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ เท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า วัตต์ โอเค เราก็ได้ ค่าทุกค่าที่โจทย์ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวต้านทานในค่าความต้านทานรวม อาร์ ที นะครับ เท่ากับ สี่สิบแปด โอห์ม แล้วก็กระแสที่ไหลผ่านในวงจร ไอ ที เท่ากับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ แล้วก็ แรงดันตกคร่อม ตัวต้านทานแต่ละตัว แล้วก็กำลังงานของแต่ละตัว ของต้านทานแต่ละตัวนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เราก็ พอแค่นี้นะครับ เฉลย ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม เดี๋ยว สัปดาห์หน้าครั้งหน้าเราจะมาเฉลยข้อที่ สี่ กับข้อที่ห้านะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ